สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหฤทัย ชัยชนะ เลขที่ 21 ชั้นม.5/6 วันนี้ดิฉันมาพูดการโน้มน้าวเรื่องทำไมการอ่านหนังสือทุกวันถึงทำให้คุณฉลาดขึ้น เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนถึงเป็นนักอ่าน เพราะการอ่านหนังสือไม่ได้ให้แค่ความรู้ แต่ยังช่วยพัฒนาสมองและทักษะชีวิตของเราด้วย อย่างแรก การอ่านช่วยพัฒนาการคิดวิเคราะห์ ทุกครั้งที่เราอ่าน เราต้องทำความเข้าใจและเชื่อมโยงข้อมูล ทำให้สมองของเราคมชัดขึ้น 2. เพิ่มคลังคำศัพท์และทักษะการสื่อสาร คนที่อ่านเยอะมักจะพูดและเขียนได้ดีขึ้น เพราะเขาคุ้นเคยกับรูปแบบประโยคและคำศัพท์ที่หลากหลาย 3. ช่วยเสริมสร้างความจำและสมาธิ เพราะการอ่านต้องใช้สมาธิและการจดจำรายละเอียด ซึ่งช่วยให้สมองของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้การอ่านยังช่วยลดความเครียดและพัฒนา การ ความฉลาดทางอารมณ์ โดยเฉพาะการอ่านนิยายหรือหนังสือจิตวิทยา ที่ช่วยให้เราเข้าใจความคิดและความรู้สึกของผู้อื่นมากขึ้น สุดท้าย การอ่านคือประตูสู่โลกกว้าง เพราะหนังสือแต่ละเล่มเต็มไปด้วยความรู้ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ เริ่มต้นง่ายๆ แค่วันละไม่กี่หน้า แล้วคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง และวันนี้คุณอ่านหนังสือแล้วหรือยัง ขอบคุณค่ะ